ในปัจจุบันสมาร์ทโฟนถือเป็นปัจจัยที่ 5 สำหรับมนุษย์ยุคใหม่ เนื่องจากสมาร์ทโฟนสามารถทำได้เทียบเท่าคอมพิวเตอร์ แต่มีความสะดวกสบายกว่า และสมาร์ทโฟนยังเป็นอุปกรณ์ที่สร้างความบันเทิงให้กับมนุษย์ได้อีกด้วย แต่สิ่งที่มีข้อดีนั้นก็ย่อมมีข้อเสียตามมา เนื่องจากอุปกรณ์เหล่านี้ต้องใช้ไฟฟ้าเพื่อเป็นพลังงาน ดังนั้นจึงต้องมีอุปกรณ์ในการชาร์จแบตเตอรี่ แต่อุปกรณ์ที่ชาร์จที่ได้รับมาตรฐานสากลมีราคาที่แพงมาก ดังนั้นจึงมีอุปกรณ์ที่ไม่ได้รับมาตรฐาน แต่ราคาถูก เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้บริโภค แต่อุปกรณ์ที่มีราคาถูกนั้นกลับมีอันตรายแฝงมาด้วย คุณศิริลักษณ์ จันทร์มนตรี คือหนึ่งในผู้ที่มีประสบการณ์จากอุปกรณ์ชาร์จแบตโทรศัพท์ที่ไม่ได้มาตรฐาน
ว่าวันนั้นนะคะคุยโทรศัพท์อยู่แล้วก็เกิดโทรศัพท์แบตหมดพอดีก็เลยตั้งใจว่าจะชาร์จโทรศัพท์แล้วก็หยิบได้ที่ชาร์จที่ซื้อจากตลาดอะค่ะมันเป็นที่ชาร์จของปลอมอะค่ะที่ไม่ใช่ของแท้ที่มาจากโทรศัพท์ เหตุผลที่ซื้อนะคะเพราะว่าเหมือนมันถูกกว่าค่ะในตอนนั้นแล้วก็คิดว่ามันน่าจะใช้แทนกันได้ค่ะก็เลยลองเอาไปชาร์จดูพอเสียบเข้าไปกับปลั๊กไฟอะค่ะไม่รู้อาจเป็นเพราะว่ามันเป็นที่ชาร์จปลอมด้วยหรือเปล่าหรือกำลังไฟมันอาจจะแรงเกินไป แล้วก็เลยได้ยินแบบเสียงมันมีเหมือนเป็นเสียงกระแสไฟฟ้าค่ะเหมือนทำปฏิกิริยากันอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจก็เลยตัดสินใจ ดึงสายชาร์จออกจากไอ้ตรงปลั๊กไฟอะค่ะเหลือแต่ไอ้หัวชาร์จมันไว้แล้วพอดึงออกมาไม่ถึง2วินาทีแค่นั้นนะคะแล้วมันก็ระเบิดดังขึ้นมาแบบอย่างแรง
อันตรายจากที่ชาร์จแบตที่ไม่ได้มาตรฐานมีอยู่มากมาย แต่ผู้บริโภคเลือกที่จะเสี่ยง เพราะปัจจัยทางด้านราคา และสามารถหาซื้อได้สะดวกกว่า
ที่มาซื้อที่ชาร์จเนี่ยเป็นกลุ่มไหน
ก็มีหลายกลุ่มอะค่ะนักศึกษาก็มีนักเรียนก็มีวัยทำงานก็มี
ส่วนใหญ่
ที่ซื้อเยอะๆเหรอคะส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษานักเรียน ราคาของสายชาร์จใช่ไหมคะกับศูนย์ก็ราคาต่างกันเยอะเหมือนกัน ครึ่งต่อครึ่ง
ตามกฎหมายคุ้มครองลิขสิทธิ์ที่มีผลบังคับใช้เมื่อ พุทธศักราช 2537 ระบุว่าผู้ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญาจะต้องรับโทษทางอาญา โดยมีการพิจารณาโทษจำคุก 3 เดือนถึง 2 ปี หรือโทษปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 400,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จึงทำให้ผู้บริโภครายย่อยใช้ช่องว่างทางกฎหมาย หันไปผลิตอุปกรณ์เลียนแบบ โดยไม่ใช้ชื่อและโลโก้ของเจ้าของผลิตรายใหญ่ แต่ตั้งชื่อและโลโก้เป็นของตัวเอง คุณอโนชา ยวงสุวรรณ ผู้จัดการร้านไอสตูดิโอ ได้ให้ความเห็นเราว่า สายชาร์จโทรศัพท์ปลอมนั้น แรก ๆ อาจจะใช้ได้ดี แต่เมื่อชาร์จไปสักพัก อาจจะทำให้ระบบปฏิบัติการรวนได้
สายปลอมเนี่ยก็คือบางทีมันอาจจะอันตรายถึงชีวิตเลย นะถ้าแบบชาร์จแล้วแบบบางทีคนบางคนก็คือ ลูกค้าบางคนคือชาร์จไปแล้วโทรไปหรือเล่นไปด้วยเสียน้อยเสียยากใช่ไหมเสียมากอาจจะเสียง่ายก็แนะนำให้กลับมาใช้สายแท้ดีกว่าครับปลอดภัย100%ครับ
ทั้งนี้ทางบริษัทแอปเปิลผู้ผลิตโทรศัพท์ iPhone ได้ผลิตระบบปฏิบัติการใหม่เพื่อตรวจจับสายชาร์จปลอม ระบบปฏิบัติการนี้มีชื่อว่า iOS 7 โดยโทรศัพท์ iPhone ที่มีระบบปฏิบัติการ iOS 7 จะไม่ยอมรับการใช้งานของสายชาร์จปลอม และไม่สามารถชาร์จไฟได้ นี่เป็นเพียงหนึ่งบริษัทที่เริ่มตระหนักถึงอันตรายและสามารถป้องกันได้ แต่ยังมีสมาร์ทโฟนอีกหลายค่ายที่ยังไม่มีระบบป้องกันนี้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคในการเลือกใช้อุปกรณ์ในการชาร์จแบต แต่จะดีกว่าไหมถ้าผู้บริโภคคำนึงถึงความปลอดภัยมาก่อนราคา เพราะผลลัพธ์ที่แลกมากับอุปกรณ์ราคาถูกที่ไม่ได้มาตรฐาน อาจไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องเสียไป